안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวฮวาซาจากมามามูนะครับในตอนนี้เนี่ยแฟนๆนะครับได้มีการพูดถึงแล้วก็ชื่นชมฮวาซากับงานล่าสุดนะครับที่ฮวาซาเนี่ยได้เข้าร่วมนั่นก็คืองาน Water Bomb Festival 2022 ของทางประเทศเกาหลีนั่นเองงานครั้งนี้นะครับก็ให้ feel เหมือนกับว่าเป็นงานเทศกาลสงกรานต์บ้านเราเลยเหล่าไอดอลศิลปินชื่อดังนะครับที่ถูกเชิญมาร่วมงานในปีนี้เนี่ยก็จะขึ้นเวทีพร้อมกับโชว์นะครับให้แฟนๆได้เห็นกัน แล้วก็มีการเล่นน้ำกันนะครับสาดน้ำกันเนี่ยกับแฟนๆที่รับชมอยู่ในคอนเสิร์ตด้วย ซึ่งในงาน Water Bomb นี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานนะครับที่ชาวเกาหลีเนี่ยชื่นชอบมากๆ และแต่ละปีเนี่ยก็จะมีศิลปินไอดอลต่างๆนะครับเวียนกันมาเข้าร่วมเทศกาลครั้งนี้ และฮวาซานั้นนะครับก็เป็นอีกหนึ่งศิลปินไอดอลที่เข้าร่วมงาน Water Bomb ประจำปี 2022 นี้ด้วย ซึ่งฮวาซานั้นนะครับหลังจากที่ได้เข้าร่วมงานนี้ก็ได้โพสต์รูปของตัวเองนะครับลงใน Instagram ส่วนตัว ซึ่งรูปเนี่ยก็เป็นรูปที่ฮวาซานั้นถ่ายก่อนที่จะขึ้น stage นั่นเอง ชุดของฮวาซานั้นนะครับได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยจากชาว netizen เกาหลีและก็แฟนๆ เพราะว่าชุดของฮวาซานั้นเนี่ยมีความเซ็กซี่แต่ก็มีความสปอร์ตรวมไปถึงมีความเท่ผสมผสานกันไปอย่างลงตัวนะครับซึ่งก็เป็นลุคที่แฟนๆเนี่ยทึ่งมากๆในความเซ็กซี่ของฮวาซาที่ไม่ได้แต่งโป๊อะไรมากมายนะครับแต่ว่ายังดูเท่ดูเซ็กซี่แล้วก็ดูเป็นแฟชั่นมากๆฮวาซานะครับมาในชุดบิกินี่สีเหลืองนะครับสีสันสดใสมากๆ แต่ว่าการใส่ชุดบิกินี่ครั้งนี้นะครับจะดูธรรมดาเนี่ยก็ไม่ได้เลย เพราะว่าฮวาซานั้นเนี่ยเธอไม่ใช่คนธรรมดาอยู่แล้วนะครับความเซ็กซี่ของฮวาซานั้นเนี่ยไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่บิกินี่สีเหลืองเท่านั้นนะครับแต่ว่ายังมีการนำเอาเสื้อ crop สีขาวนะครับสีขาวบางๆเนี่ยมาใส่ทับด้านบน พร้อมกับใส่กางเกงยีนเนี่ยทับเข้าไปที่กางเกงบิกินี่อีกชั้นหนึ่งนะครับเป็นอะไรที่เก๋มากๆเรียกได้ว่าเป็นแฟชั่นชุดว่ายน้ำที่ใส่ขึ้น stage เนี่ยได้ดีเลยทีเดียวนะครับไม่ได้ดูโป๊จนเกินไปแถมยังดูเป็นแฟชั่นมากๆที่สำคัญนั้นเนี่ยก็มีแว่นตานะครับที่มาสวมทับเพิ่มความเก๋เพิ่มความเป็นแฟชั่นเนี่ยเข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะครับซึ่งชุดของฮวาซาลุคนี้เนี่ยได้รับการตอบรับที่ดีมากๆ แล้วก็มีแฟนๆเนี่ยพูดถึงกันมากๆเลยนะครับหลายๆคนเนี่ยบอกว่าฮวาซานั้นเธอเป็นคนที่เซ็กซี่มากๆ ถึงแม้จะไม่ได้แต่งตัวโป๊อะไรเลยก็ตามหลายๆคนนะครับก็ยังชื่นชมว่าวาซานั้นเธอมีเซนส์ด้านแฟชั่นที่ค่อนข้างดีเลย ชุดบิกินี่ของเธอนั้นครั้งนี้ดูน่าใส่ตามมากๆ และถ้าหากใส่แบบนี้ไปเที่ยวทะเลเนี่ยมันจะต้องเป็นอะไรที่สวยแล้วก็เก๋ในมากๆเลย ซึ่งหลังจากที่ฮวาซานะครับได้ขึ้นแสดงที่งาน Water Bomb ครั้งนี้เนี่ยก็ได้รับความชื่นชม แล้วก็ได้รับการตอบรับจากแฟนๆดีมากๆ การแสดงของฮวาซานะครับออกมาได้สุดฤทธิ์สุดเดชมากๆเลย ทุกการแสดงเนี่ยวาซาเธอใส่เต็มอยู่แล้วนะครับ และในงาน Water Bomb ครั้งนี้เนี่ยวาซาก็จัดเต็มแบบจัดเต็มมากๆเลย เรียกเสียงกรี๊ดเสียงฮือฮาจากแฟนๆที่ดูอยู่ในคอนเสิร์ตเนี่ยได้ดีมากๆเลยนะครับ ในการแสดงครั้งนี้เนี่ยวาซาก็เต็มที่มากๆ ส่งผ่านความสนุกสนานนะครับไปยังแฟนๆได้ดีมากๆเลย แถมยังเล่นน้ำสนุกสนานกับแฟนๆ รวมไปถึงโชว์ท่าเต้นสุดเซ็กซี่นะครับที่ตามสไตล์ของวาซานั้นเนี่ยทั้ง inner นะครับรวมไปถึงการเต้นการแสดงการส่งออกทางสีหน้าสายตานั้นเนี่ยเป็นอะไรที่ปังมากๆอยู่แล้ว แฟนๆเนี่ยไม่ห่วงเลยนะครับกับการแสดงบนเวทีแล้วก็การ entertain ของฮวาซาแถมยังออกมาชื่นชมนะครับว่าโชว์ครั้งนี้ของฮวาซานั้นเป็นโชว์ที่ดีมากๆในฐานะของศิลปินเดี่ยวนั้นฮวาซาเธอก็เป็นอีกหนึ่งคนที่โดดเด่นแล้วก็มีอะไรที่น่าติดตามมากๆถ้าหากใครที่เป็นแฟนคลับของฮวาซานั้นนะครับได้ดู stage ในงาน Water Bomb ครั้งนี้ของฮวาซากันแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยชื่นชอบลุคนี้ของฮวาซากันไหมนะครับแล้วก็ชื่นชอบการแสดงของฮวาซาในงาน Water Bomb กันมากหรือเปล่าและสำหรับใครเนี่ยที่ยังไม่ได้รับชม stage ของฮวาซาในงาน Water Bomb นะครับสามารถไปหาดูได้เลยใน YouTube นะครับเพราะว่ามีหลากหลายช่องเนี่ยนำมาลงไว้เยอะแยะมากมายเลยนะครับเพียงแค่ search คำว่า HWASA MAMAMOO waterbomb 2022 นะครับคลิปแต่ละคลิปของแต่ละช่องเนี่ยก็จะลงมาไว้เนี่ยเพียบเลยจริงๆนะครับทางเรานั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะแปะลิงก์เนี่ยให้ได้หมดเลยจริงๆสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับเราแวะมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องราวของฮวาซา มามามูนะครับที่ในตอนนี้ชาวเนติเซนเกาหลีกำลังพูดถึงแล้วก็ชื่นชมทั้งในลุคชุดบิกินี่สีเหลืองสดใสในงาน Water Bomb แล้วก็การแสดงของเธอเนี่ยที่ปังแล้วก็อลังมากๆเลยนะครับกับงาน Water Bomb Festival 2022 กับฮวาซา มามามูนั่นเองสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องOMK KPOP ไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามฮวาซาพร้อมกับสมาชิกทุกคนในวงมามามูกันด้วยนะครับถ้าหากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเนี่ยเราจะนำมาทำคลิปแล้วก็มาเล่าให้ทุกคนฟังกันอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้นั่นเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับอันยอง